มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหา เมณฑกะปัญหาปฐมวรรค เทวทัตตปัพพชิตะปัญหาที่สามถามว่า พระพุทธเจ้ากอบด้วยพระกรุณาและเป็นสัพพัญญู เหตุไรจึงบวชพระเทวทัตให้ทำสังฆเพศ ราชา สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสถามพระนาคเสนว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ตุมเหพนถะ พระผู้เป็นเจ้ากล่าวกับโยมว่า พระสัพพัญญูเจ้าเป็นองค์พระมหากรุณา แสวงหาสิ่งที่จะให้เป็นประโยชน์แก่มนุษย์นิกรเทวดา ทรงพระอนุเคราะห์แก่สัตว์นิกรเทวดามนุษย์ชายหญิงจริงหรือพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ดุรานะบพิตรพระราชสมภาร เออจริงกระนั้นแหละ สมเด็จพระสัพพัญญูทรงพระมหากรุณาอนุเคราะห์แก่สัตว์ สมเด็จพระเจ้ามิลินมีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า พระเทวทัตนี้ใครบวชให้ ยถาภูตังพนาหิ จงบอกแก่โยมแต่ที่จริง พระนาคเสนมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร อิเมชะขัตติยา อันว่ากษัตริย์มหาศาล พระองค์ทรงพระนามว่า ภัททิยกุมารผู้หนึ่ง อนุรุทธกุมารผู้หนึ่ง อานนทกุมารผู้หนึ่ง ภัคคุกุมารผู้หนึ่ง กิมพิละกุมารผู้หนึ่ง เทวทัตตกุมารผู้หนึ่งเป็นคำรบหก เจ็ดกับทั้งอุปาลีกัลบก เมื่อสมเด็จพระบรมโลกนาถ เสด็จออกสู่พระมหาภิเนษกรม สำเร็จแก่พระโพธิญาณแล้ว ก็พากันมาสู่สำนักพระศาสดาจารย์ เพื่อจะบวชตาม สมเด็จพระพุทธองค์ผู้ทรงพระภาคเป็นอันงามก็ทรงพระมหากรุณาบวชให้ พระเจ้ากรุงมิลินจึงมีพระราชโองการซักถามว่า ก็นี่แหละพระผู้เป็นเจ้า พระพุทธองค์รู้หรือไม่ว่า พระเทวทัตบวชเข้าในศาสนาแล้วจะกระทำสังฆเภท อันลักษณะจะกระทำซึ่งสังฆเภทกรรมนี้ บุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่ง คือพระภิกษุณี คือกุลบุตรไปศึกษาเล่าเรียนจะบวชในศาสนาก็ดี สัมมเนนสัมมเนรีก็ดี มิอาจที่จะกระทำสังฆเภทได้ จะกระทำสังฆเภทได้แต่ภิกษุมีปกตัต คืออันสงฆ์มิได้ยกวัด มีสังวาสอันเดียวกันร่วมกัน ตั้งอยู่ในเสมาอันเดียวกัน นี่แหละพระผู้เป็นเจ้า พระเทวทัตนั้น จะกระทำสังฆเภทนี้ พระพุทธองค์รู้หรือว่าหามิได้พระนาคเสนประกอบไปด้วยปรีชาอันดี มีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพรบพิตรพระราชสมภาร พระพุทธองค์ทรงทราบอยู่ว่า พระเทวทัตบวชเข้าแล้วจะกระทำสังฆเภท สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามว่า พันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้วิเศษ บุคคลกระทำสังฆเภทนี้ บาปกรรมอย่างไร พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพร บุคคลกระทำสังฆเภทนี้ กัปปัตถิติกัง ไปทนทุกข์อยู่นานประมาณกันหนึ่ง พระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา สมเด็จพระมหากรุณาเจ้ารู้หรือไม่ว่า พระเทวทัตบวชเข้าแล้วจะกระทำสังฆเภท จะไปไหม้อยู่ในอวิจีมหานรก นานประมาณกันหนึ่งชนี้ พระนาคเสนมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระศาสดาจารย์รู้อยู่ว่า พระเทวทัตบวชเข้าแล้วจะกระทำสังฆเภท แล้วจะไปตกอวิจีทนทุกขเวทนาอยู่ประมาณกันหนึ่งขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปิ่นประชากรมีสุนทรราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา สมเด็จพระมหากรุณาเจ้ารู้อยู่ว่า พระเทวทัตบวชเข้าแล้วจะกระทำสังฆเภทกรรม แล้วจะไปตกในอวิจีไม่อยู่นานประมาณกันหนึ่ง พระองค์รู้แล้ว บวชเทวทัตเข้าไว้ จะว่าสมเด็จพระพุทธเจ้านี้ทรงพระมหากรุณาก็ไรได้ คำที่พระผู้เป็นเจ้าว่าไว้ ว่าสมเด็จพระพุทธเจ้า เป็นองค์พระมหากรุณา นำเสียซึ่งโทษทำให้เป็นประโยชน์แก่ฝูงสัตว์ทั้งหลาย คำนี้ผิดไป ถึงจะแก้ไขว่า สมเด็จพระพุทธเจ้าไม่รู้ถ้าว่าเช่นนั้น สมเด็จพระพุทธเจ้าก็ไม่เป็นพระสัพพัญญู ปัญหานี้ชื่ออุภโตโกติ เป็นสองเงื่อนอยู่มาถึงพระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าจงวิสัชนาแก้ไขปัญหานี้ จงทำลายเสียซึ่งคำเดรัจฉีปรัปปวาท อันจะมีปรากฏมาข้างอนาคตการเบื้องหน้า ประการหนึ่ง พระภิกษุจะยิ่งด้วยปัญญา วิสัชนาเหมือนหนึ่งว่า พระผู้เป็นเจ้าไม่มี พลังปฏิกิตเตหิ เหตุดังนั้นพระผู้เป็นเจ้า จงแสดงซึ่งกำลังปัญญาแห่งพระผู้เป็นเจ้าในการบัดนี้พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ประเสริฐ สมเด็จพระบรมครูเจ้า เป็นองค์สัพพัญญู สารพัดที่จะรู้ สัพพทัสสาวี สารพัดที่จะเห็น เป็นองค์พระมหากรุณาจริงๆขอถวายพระพร สมเด็จพระอนาวรณญาณเจ้าใช่ว่าจะบวชพระเทวทัตเข้าไว้เปล่าๆหาไม่ได้ พระองค์ทรงพิจารณาเห็นคติของพระเทวทัตว่า จะไปทนทุกขเวทนาอยู่ในนรกขุมนี้ จากนรกขุมนี้ จะไปไหม้ในนรกขุมนั้น แล้วก็จะไปเป็นเปรตอสุรกายจำพวกนั้น แล้วจะมาเป็นเปรตอสุรกายจำพวกนี้ นับนานประมาณหาที่สุดมิได้ ถ้าพระเทวทัตเป็นคฤหัสถ์นี้ จะกระทำกรรมเป็นบาปหยาบช้าทารุณร้ายกาจ จะไปตกนรกอยู่นานประมาณดังวิสัชนามาแล้ว ไม่รู้ว่าจะพ้นทุกข์เมื่อใด สมเด็จพระบรมไตรโลกนายก ทรงพิจารณาเห็นว่า ถ้าพระเทวทัตบวชเข้าในพระศาสนานี้ จะกระทำสังฆเภท ไปทนทุกขเวทนาอยู่ในอวิจีมหานรกนานประมาณกันหนึ่ง น้อยเข้าฉะนี้ พระองค์จึงบวชพระเทวทัตเข้าไว้ หวังว่าจะให้เสวยเวทนาน้อยขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีสุนทรราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ถ้ากระนั้นตกว่า สมเด็จพระมหากรุณาเจ้านี้ ตั้งโปธยิตวา ตีพระเทวทัตแล้วก็ทาด้วยน้ำมัน ผลักเทวทัตนั้นให้ล้ม แล้วพระองค์อุ้มพยุงกาย ฆ่าพระเทวทัตให้ตายแล้วกลับกลายให้เป็นคนใหม่ ให้พระเทวทัตเป็นทุกข์แล้วกลับให้เป็นสุขสวัสดีฉะนี้หรือพระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนถวายพระพรต่อไปเล่าว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระศาสดาจารย์เจ้านี้ กรุณาแก่พระเทวทัตเหมือนพระราชโองการตรัสฉนี้ อันสมเด็จพระมหากรุณาแล้วก็มีความกรุณาแก่สัตว์ทั้งหลาย ย่อมกำจัดเสียซึ่งโทษ นำมาซึ่งประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลาย นี้เป็นประมาณ พระราชสมภารจงทรงพระสวนาการฟังซึ่งอุปมาเถิด มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐเปรียบดุจบิดามารดา อันกรุณาแก่บุตร ตีบุตรของอาตมาหวังว่าจะให้ละเสียซึ่งสิ่งอันเป็นโทษ ให้ถือเอาสิ่งซึ่งอันเป็นประโยชน์ฉันใด สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็เหมือนกันกับบิดามารดา ที่กรุณาแก่บุตรของอาตมา เห็นว่าสัตว์ทั้งหลาย จะมีความเจริญด้วยประกอบการสิ่งใดก็ประกอบการสิ่งนั้น มีพระทัยหมายมั่นแต่จะให้คุณสิ่งเดียวแก่สัตว์ทั้งหลายเป็นความจริงฉะนี้ สมเด็จพระพิชิตมารเมาลีเจ้า ทรงพินิจพิจารณาเห็นชัดว่า พระเทวทัตนี้ใจสาหัส ขิหีภูโตถ้าเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสนี้ จะกระทำแต่กรรมอันเป็นฝ่ายบาปหยาบช้าหนาไปด้วยกรรม กรรมนั้น จะนำไปทนทุกขเวทนาอยู่ช้านาน ประมาณมากกว่าแสนกัน เหตุฉนี้ จึงทรงพระมหากรุณาบวชพระเทวทัต คือพระองค์เจ้าดำริว่า พระเทวทัตบวชเข้าในพระศาสนาตถาคตนี้ ถึงจะกระทำกรรมประการใด ก็ไม่ไปทนทุกขเวทนาอยู่ช้านาน ถึงจะไปทนทุกข์ ก็พอจะมีกำหนดสิ้นทุกข์ได้ หนักก็จะกลับเป็นเบาขึ้น อีกประการหนึ่งเล่ามหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารเจ้า จงทรงพระสวนาการเปรียบปานดุจบุรุษอันมีอิสริยยศประกอบด้วยสติปัญญา รู้ว่า ญาติมิตรผู้คนเบ่าไพร่ของอาตมาอันกระทำกรรมอันหยาบช้าเป็นโทษหลวง เอาตัวมาทุบตีเสียบรรดาโทษจะหนักกลับเป็นเบาขึ้นได้ ด้วยอำนาจวาสนาของอาตมา ยะถา มีครุวนาฉันใด สมเด็จพระบรมโลกนาถเจ้าก็เหมือนกัน เห็นว่า พระเทวทัตเป็นฆราวาสอยู่ จะกระทำบาปหยาบช้า จะไปไหม้อยู่ในนรกหลายแสนกัน เห็นว่า พระเทวทัตนี้ แม้นบวชเข้าในพระศาสนาแล้วก็จะเบาบาปลง พระองค์ ก็บวชพระเทวทัตให้ด้วยพระพุทธวิสัยอันอาจสามารถจะให้บาปบรรเทาเบาลง ด้วยทรงไว้ซึ่งศีลคุณสมาธิคุณวิมุตติญาณคุณ เป็นกำลังดุจดังราชบุรุษอันมีวาสนานั้นขอถวายพระพร อีกประการหนึ่งเล่า ดูรานะบพิตรพระราชสมภารเจ้า ดุจแพทย์ผู้หนึ่ง เยียวยารักษาไข้หนักให้เบาขึ้น ด้วยกำลังโอสถยาพิเศษของอาตมา ยะถา มีอุปมาฉันใด สมเด็จพระบรมโลกนาถเจ้าเห็นว่า พระเทวทัต จะทนทุกขเวทนาอยู่นานหลายแสนกัน หวังจะให้น้อยเข้า สมเด็จพระพุทธองค์เจ้า จึงบวชให้พระเทวทัต กระทำให้ทุกข์อันหนักเบาขึ้น ด้วยยาอันวิเศษคือพระสัทธรรม เหมือนหมอรักษาซึ่งโรคอันหนัก อย่างโรคอันหนักนั้นให้เบาขึ้นด้วยยานั้น สมเด็จพระพุทธองค์เจ้า โปรดพระเทวทัตบรรดาจะเสวยทุกขเวทนาหนักให้เบาขึ้นฉะนี้ จะมีโทษหรือนะพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์มหาศาล มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า โดยที่สุดลงมาเหมือนหนึ่งจะกระทำให้สัตว์ที่ทนทุกข์อันหนักหนา ให้เสวยทุกข์น้อยเข้า สมเด็จพระมหากรุณาเจ้า จะมีโทษมาตรว่าเท่ารูดน้ำนมโคก็หาไม่ได้ ประกอบด้วยพระคุณมากนักหนา พระนาคเสนมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร พระบรมบพิตรพระราชสมภารจงรับเอาคำของอาตมานี้ไว้เถิดว่า สมเด็จพระพุทธองค์เจ้าผู้ประเสริฐ ให้พระเทวทัตบวชเข้านี้มีประโยชน์หาโทษมิได้เป็นคุณนี่นักหนา มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดังบุรุษชายผู้หนึ่ง จับโจรอันกระทำซึ่งกรรมอันหนัก พาไปสู่สำนักบรมกษัตริย์ บรมกษัตริย์จึงตรัสบังคับบัญชาสั่งเพชฌฆาตว่า สูชาวเจ้า จงเอาโจรนี้ไปประหารชีวิตเสียที่หัวตะแลงแกงนอกพระนคร เตตถาปฏิสุนิตวา ส่วนว่าเพชฌฆาตนั้น ก็นำเอาโจรนั้นไปภายนอกพระนคร สู่หัวตะแลงแกงตำแหน่งข้านั้น ยังมีบุรุษข้าราชการผู้หนึ่ง พระมหากษัตริย์โปรดประทานพรไว้ แล้วให้ยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยมีความชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บุรุษผู้นั้นก็ยิ่งมีเมตตาแก่คนจนอนาถา อาเทยวาโจ มีถ้อยคำควรเชื่อถือได้ ทิศวาครั้นทัศนาการเห็นโจรนั้นก็สงสาร จึงว่ากับนายเพชฌฆาตว่า ดูรานะนายเพชฌฆาต ท่านอย่าตัดศีรษะโจรนี้ให้ตายเลย จงตัดแต่มือตีนซ้ายขวาอย่าเพื่อให้ตาย เราจะเข้าเฝ้าทูลอธิบายขอชีวิตโจรนั้นไว้ ส่วนเพชฌฆาตก็กระทำตามคำราชบุรุษนั้น นี่แหละบพิตรพระราชสมภาร บุรุษข้าราชการสั่งให้ตัดตีนสินมือโจรนั้น รักษาชีวิตโจรนั้นไว้ ให้มีชีวิตอยู่นี้ จะผิดเป็นทุจริตมีโทษหรือบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า พันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า บุรุษข้าราชการนั้นสั่งด้วยกรุณา โจรนั้นจะถึงที่ตายกรุณาคิดถ่ายเอาชีวิตโจรนั้นไว้ จะได้มีโทษหาไม่ได้นะผู้เป็นเจ้า โจรนั้นเล่าได้เสวยเวทนาด้วยกรรมอันตนกระทำโจรกรรม และบุรุษข้าราชการ สั่งให้กระทำนั้นหาโทษมิได้ พระนาคเสนประกอบด้วยปรีชา จึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระบรมโลกุตตมาจารย์ก็เหมือนกับบุรุษข้าราชการนั้น มาทรงพระดำริว่า ถ้าพระเทวทัตบวชเข้าในพระศาสนาของตถาคต จะมีกำหนดที่สุดพ้นทุกข์ จึงบวชพระเทวทัตไว้ในพระศาสนา ซึ่งว่าพระเทวทัตจะกระทำให้ทุกข์มีที่สุดนั้น คือเมื่อจะถึงแก่ความมรณะอันใกล้จะตายนั้น พระเทวทัตระลึกถึงคุณสมเด็จพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ด้วยพระคาถาดังนี้ อิเมหิอัตถิหิตมัคคะปุคลัง เทวาติเทวังนรธรรมสารถิง สมันตจักขุงสตะปุญญลักขณัง ปาเนหิพุทธังสรณังอุเปมิ อธิบายในคาถาว่า ข้าพเจ้าขอถึงพุทธัง ซึ่งสมเด็จพระพุทธเจ้า สตะปุญญลักขณังอันมีลักษณะเกิดขึ้นด้วยบุญได้ละร้อย สมันตจักขุง มีพระจักขุเห็นไปในธรรมใหญ่น้อยโดยรอบคอบทุกสิ่ง นรธรรมสารถิง อันทรมานเสียซึ่งคนใจร้ายเหมือนนายสารถีอันทรมานพาชีให้เสียพยศอันร้าย เทวาติเทวัง อันประเสริฐกว่าเทวดา อัคคะปุคลัง อันหาบุคคลจะอุดมกว่ามิได้ ประกอบไปด้วยพระคุณอันยิ่ง สรณังเป็นที่พึ่ง ปาเนหิด้วยชีวิต ทั้งมังสะโลหิตในกายกระดูกทั้งหลาย ถวายแก่พระองค์จนสิ้น และเมื่อแผ่นดินมาสูบเอาไปนั้น พระเทวทัตยกหัตถ์สองตั้งเหนือสิโรธ ร้องถวายชีวิตด้วยพระคาถาชนี้ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ในภัททกันนี้แบ่งเป็นส่วนแผ่นดินให้เท่ากัน ปันออกได้หนึ่งส่วน โดยนานช้ากว่าพระเทวทัตจะไปอยู่ในอวิจีมหานรกนั้น ปัญจโกฏฐาเส ในส่วนกันทั้งห้าส่วนเท่านั้น ครั้นพระเทวทัตจุติจากอวิจีมหานรกมา จะได้ตรัสเป็นพระปัจเจกโพธิ ทรงนามชื่อว่า อัตถิสระปัจเจกโพธิ โปรดเวไนยสรรพสัตว์ทั้งปวงแล้วจะเข้าสู่มหานิพพานในการนั้น มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระศาสดาจารย์เมื่อทรงพระมหากรุณาโปรดถึงเพียงนี้ กินจิปุญญัง ตกว่าสมเด็จพระพิชิตมารโมลีโทษจะมีจิหรือบพิตรพระราชสมภาร จะว่าสมเด็จพระพิชิตมารแกล้งให้พระเทวทัตไปตกอวิจีมหานรกหรือณมหาบพิตรสมเด็จพระเจ้ามิลินวิจิตรด้วยปรีชา มีพระราชโองการตรัสว่า ถ้าฉะนั้นแล้ว สมเด็จพระสัพพัญญูบรมครูเจ้า โปรดจะมีโทษหาไม่ได้ พระเทวทัตไปทนทุกข์ด้วยกระทำสังฆเภทกรรม ที่ตนกระทำไว้เอง พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร จงทรงสันนิษฐานเข้าใจความนี้ สัมปติฉาหิ จงรับเอาอัดเนื้อความนี้ไว้แล้ว จงทรงฟังเหตุให้วิเศษกว่านี้เถิดบพิตรพระราชสมภาร ปานดุจหนึ่งบิดามารดาอันกรุณาแก่บุตรของอาตมา ว่ากล่าวพร่ำสอนบุตรอันเกิดในอุทรของอาตมา ว่าให้กระทำอย่างนี้ดี สิ่งนี้ชั่วอย่าได้กระทำ อหิตังอปเนตวา นำเสียซึ่งโทษ ให้กระทำซึ่งสิ่งอันเป็นประโยชน์อันจำเริญเมื่อบุตรหากจะกระทำล่วงล้ำก้ำเกินไป ตั้งใจแต่กระทำบาปกรรมลามก บาปกรรมอันลามกจะวกมาได้แก่บิดามารดาหรือมหาบพิตรสมเด็จพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ตรัสว่าหาไม่ได้ ใช่ว่าบิดามารดาไม่อีนางชังชิงเมื่อไร บิดามารดาก็พร่ำสอนทุกสิ่งว่าอย่างนั้นอย่ากระทำ เมื่อบุตรหากกระทำบาปกรรมเกินไป ก็ได้เสวยวิบากบาปนั้น และบาปกรรมนั้นจะได้แก่บิดามารดาหาไม่ได้นะพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงถวายพระพรเล่าว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารเจ้า ความที่เปรียบนี้ฉันใดเล่า สมเด็จพระพิชิตมารโมลีเจ้า พระองค์บวชพระเทวทัตเข้าไว้ในบวรพุทธศาสนา ใช่ว่าจะชิงชังไม่อีนางไม่เทศนาสั่งสอนหาไม่ได้ เมื่อพระเทวทัตไม่ฟัง หากจะดื้อดึงกระทำสังฆเภทกรรม ก็ได้ไปเสวยกรรมวิบากเองนั้น สมเด็จพระสัพพัญญูบวชให้หวังพระทัยจะให้สำเร็จหิตานุหิตะประโยชน์ มีอุปนิสัยให้สำเร็จเป็นพระปัจเจกโพธิ โปรดฝูงสัตว์แล้วสำเร็จพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้า ซึ่งกรรมโทสานุโทษสิ่งใด จะมีแก่สมเด็จพระพิชิตมารโมลีหาไม่ได้ อุปมาเหมือนบิดามารดา อันกรุณาแก่บุตรของอาตมานั้น นี่แหละบพิตรพระราชสมภาร สวนาการฟังแล้วจงรับเอาไว้ จงฟังเหตุไปใหม่เล่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ประเสริฐในสมบัติมหาศาล พิงสโก เปรียบปานประหนึ่งว่า หมออันเยียวยารักษาโรคทั้งหลาย อันเกิดแต่วาตะสมุฏฐาน ปิตะสมุฏฐาน เสมหะสมุฏฐาน และเป็นวีสมะปริหารและเป็นสันนิบาต และฤดูแปรและพองพุบาดแผลมีกลิ่นอันเหม็นร้ายเหม็นโขง เป็นโพรงภายใน มีโลหิตและบุพโพไหลชุ่มนั้น จึงใส่ยารักษาพอกทาเข้าไว้ที่แผลตอนจะผ่าตอนจะตัด ที่ควรจะบังคับด้วยเหล็ก และมีดพระ ก็เจาะเชือดด้วยเหล็กและมีดพระควรที่จะชะด้วยน้ำเกลือ ก็ชะด้วยน้ำเกลืออันแสบ โรคนั้นก็หายไป จะว่าหมอนั้นกระทำไม่ดีเพราะตัดเชือดด้วยมีดและแหย่ชัยทิ่มแทงด้วยเหล็กแล้ว เอาน้ำเกลืออันแสบมารดบาดแผลกระนั้นหรือประการใด พระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า พันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า คนไข้เจ็บ จะโทษเอาหมอนั้นไม่ได้ หมอรักษาเพื่อว่าจะให้โรคหาย ให้กายนั้นเป็นสุขสำราญ มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร พิงสโก หมอนั้น สัลลกันโต เมื่อมาเยียวยารักษาให้โรคหายดังนี้ จะมีโทษหรือพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการว่า พันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า หมอนั้นกระทำเพื่อประโยชน์จะให้โรคหายเป็นสุขโสด จะมีโทษหามิได้ ถ้าหมอนั้นตั้งใจจะเอาบุญ มิได้เห็นแก่อามิตรสินจ้างนั้น จะได้ไปสวรรค์นะพระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนจึงถวายพระพรว่ามหาราชะ ดูกระพระราชสมภาร ความที่เปรียบมานี้มีครุวนาฉันใด สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถศาสดาจารย์เจ้า พระองค์บวชพระเทวทัตเข้าไว้ในพระศาสนาด้วยความกรุณา มีอุปมาเหมือนหมอรักษาไข้นั้น อันหนึ่ง มหาบพิตรพระราชสมภาร จงทรงสวนาการเหตุอันหนึ่งยิ่งกว่านี้มีครุวนาดุจดังว่า บุรุษหนึ่งหนามยอก บุรุษผู้หนึ่งปรารถนาจะเอาหนามออก จึงเจาะผ่าด้วยหนามแหลมด้วยมีดอันคมกล้า รอยบาดแผลนั้น มีโลหิตไหลลงโสมซาบ บุรุษผู้นั้น จึงชักเอาหนามที่ยอกออกได้ จะว่าบุรุษผู้นั้น กระทำไม่เป็นคุณหรือพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินมีพระราชโองการตรัสว่า บุรุษกระทำดังนี้โสดหาโทษมิได้ กระทำทั้งนี้หวังจะให้โรคหาย ถ้าว่าบุรุษผู้หนึ่ง ไม่บ่งเอาหนามนั้นออกได้ บุรุษผู้นั้นจะเป็นทุกเวทนาสาหัสแทบบรรดาตาย พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระบรมโลกุตตมาจารย์ บวชพระเทวทัตไว้ด้วยพระทัยกรุณา แม้นว่าพระองค์ไม่บวชพระเทวทัตไว้ พระเทวทัตก็จะไปไหม้อยู่ในนรกแล้วแล้วเล่าเล่า ได้หลายแสนกัน มีครุวนาดุจบุรุษอันช่วยเอาหนามออกนั้น พระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้จำเริญปรีชา ภควาสมเด็จพระสัพพัญญูเจ้านี้ มีกรุณาบรรดาเทวทัตจะวิบัติลอยไปตามกระแสคงคา ก็อุ้มพระเทวทัตทวนคงคา บรรดาพระเทวทัตจะหลงมันคา สมเด็จพระมหากรุณาชี้มันคาให้ บรรดาพระเทวทัตจะตกเหวลงไป พระองค์ก็ทิ้งเชือกลงไปให้หน่วงขึ้นมา บรรดาพระเทวทัตจะหาที่พึ่งมิได้ ก็ให้ที่พึ่งแก่พระเทวทัต อัดอันนี้ บรรพชิตผู้อื่นเว้นพระผู้เป็นเจ้าไว้ ผู้ใดถึงจะฉลาดก็มิอาจแก้ปัญหานี้ได้ในการบัดนี้ เทวทัตตปัพพชิตะปัญหา เป็นคำรบสามจบเท่านี้